องค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อนครับ หมู่ที่1ครับ
ท่านรองคะท่านรองมาถือเนี่ยหนูจะไปเตรียมงานข้างใน
วันแล้ว เอาแนวเว้าเนาะ
ขอบคุณค่ะมาควงงานค่ะ ฮะผู้ใดให้ใส่เสื้อ ผ้าพันคอ
ไกลประหลัดเด้อ
เนี่ยค่ะ
ท่านนายกครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อนครับ เป็นผู้พัฒนาดีเด่นครับ ในตำบลนาถ่อนครับผม ได้จัด ท่านนายกจัดงานอย่างครับเนี่ย
งานกีฬาอบตนาถ่อนครับ
ครับผม
กีฬาต้านภัยยาเสพติดเด้อ
ครับผมช่วงนี้กำลังออก ท่อนสดครับ ถ่ายทอดสด ติดตามได้ที่ช่องป่าช้าพาเพลินนะครับ ป่าช้าพาเพลินครับตอนเย็นครับออกได้เลยครับ
โอ้บริยินเสียงอะไร
ครับผม
มันเข้าจุดอัพ
ข้างหลังมันออกมาไม่ได้
หมู่ที่1ครับตำบลนาถ่อนครับ ตำบลนาถ่อนนี่ครับมักมวนครับ มี14หมู่บ้านมักมวนเมดครับจัดงานกิจกรรมแต่ละอย่าง หมู่ที่1ตำบลนาถ่อนนะครับ หมู่ที่ 1ตำบลนาถ่อนครับ
เอาเงินเอ่ยเงินเอ่ยเงินเอ่ยเงิน เอาเงินเอ่ยเงินเอ่ยเงินกูเงินมึงเด้มึงได้ท่านี้มาจากไหน ว้าว
หมู่ที่ 1นาถ่อนนะครับ
ยูทูบเบอร์ลุงพลบ่นี่
ครับป่าช้าพาเพลินครับ หมู่ที่ 5นะครับหมู่ที่ 5ตำบลนาถ่อนครับ นี่หมู่ที่ 5นะครับหมู่ที่ 5ตำบลนาถ่อน เห็นครับเขากล้องครับ
หมู่ที่ 5บ้านโพนบกนะคะหมู่ที่ 5บ้านโพนบกกีฬาต้านยาเสพติดอบต.นาถ่อนนะคะ เป็นสตรีของหมู่ 5นะคะ วันนี้เรามาร่วมกันต้านยาเสพติดนะคะ
บ้านดงก้อมนะครับ ช่องป่าช้าพาเพลินนะครับ ต่อไปเป็นหมู่ที่2นะครับ หมู่ที่2ตำบลนาถ่อนนะครับ หมู่ที่2ตำบลนาถ่อนนะครับ นี่คือท่านประธานอสมนะครับ ระดับประเทศนะครับ เป็นกัมเยอร์นะครับตำบลนาถ่อนนะครับหมู่2ครับ
ไก่มันไก่
พี่ย่าใครสวยจังเลย พี่ดูย่าใครสวยจังเลยดูดิ ย่าสวยจังเลยย่า ใช่ย่าหนูไหมสวยจังเลย
หมู่2นะครับ หมู่2นาถ่อนครับ
เห็นไหมนั่นแกสู้
ต่อไปที่เห็นอยู่ที่นี่นะครับ เป็นหมู่4นะครับ ตำบลนาถ่อนครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมู่ 4นะครับหมู่ 4ตำบลนาถ่อนครับ
มือกองเนาะ เป็นมือกอง ป่าช้าพาเพลิน
ครับตอนเย็นเขาเบิ้งเลยครับ
จ้า
บ่ทันฮอดเย็นซ้ำดอกกลับบ้านนี่ก็สิลงให้เบิ้งครับ
จ้า ป่าช้าพาเพลิน
หมู่ 12ตำบลนาถ่อนครับ ครับขบวนของหมู่ 12ตำบลนาถ่อนครับ ช่องป่าช้าพาเพลินครับ
โอ้เห็นอยู่
หมู่ที่7ตำบลนาถ่อนนะครับ หมู่ที่7ตำบลนาถ่อน ต่อไปเป็นหมู่ที่14นาถ่อนนะครับ หมู่14ตำบลนาถ่อนครับ หมู่14ตำบลนาถ่อนครับ ครับ ช่องป่าช้าพาเพลินครับ ป่าช้าพาเพลิน
จ้า
ออกช่องไหนนี่
ใช่ครับ
ออกช่องไหนนี่
ป่าช้าพาเพลินครับ กดเข้าไปเลยครับ YouTube
คือมาทำจ้า
กดเข้าไป YouTube ครับ ครับหมู่ที่6ตำบลนาถ่อนนะครับ บ้านดงยอครับ นี่ครับแต่ละบ้านแต่ละหมู่ครับ แตกต่างกันไปงามๆไปยางๆครับ ช่องป่าช้าพาเพลินครับ ช่องป่าช้าพาเพลินครับ กดเข้าไป YouTube ครับ 3 โมงเช้าก็จะออกแล้วครับ เบิ่งตามที่โทรศัพท์ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องป่าช้าพาเพลินครับ หมู่ 3 หรือหมู่ 13 ครับ
หมู่ 3 กับหมู่ 13 ค่ะ
ครับผม รวมกันเนาะ ครับ สองหมู่ครับ หมู่ 3 และหมู่ 13 ครับ ตำบลนาถ่อนครับ
อย่าลืมนะคะ ช่องป่าช้าเหงา
อันนี้เป็นหมู่ 10 ครับ บ้านหนองยาม้าครับ ตำบลนาถ่อนครับ หมู่ 10 ครับ ครับ บ้านหนองยาม้า ตำบลนาถ่อนครับ หมู่ 10 ครับ สวยมากครับ ครับ นี่ผู้ซอยครับ
ช่องไหนคะ
ป่าช้าพาเพลินครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ป่าช้าพาเพลิน YouTube ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
สวยจังเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านดงประยูงครับ ตำบลนาถ่อนครับ ครับ ดงประยูงครับ ตำบลนาถ่อนครับ